ข้าวมันไก่มาส่งครับ ข้าวมันไก่มาส่งครับ ข้าวมันไก่มาส่งครับโอ๊ยเชี่ย อะไรวะ เป็นละ กูไม่รู้เรื่องกูแปลไม่ออก เฮ้ย ไม่ได้ทำ อะไรไม่เข้าใจแปลไม่ออก วางข้าวมันไก่ไว้ตรงนี้นะ เอ้าไอ้เล้ง
อ้าวเปิดได้ไหมเนี่ย
มาไหมวะ
กูขอกุญแจสำรองร้านหน่อยดิเมื่อคืนไม่ได้กลับ Thank you ไอ้ลุงอะ มึงเลิกเรียนแล้วมึงก็รีบกลับนะ กูขี้เกียจฟังลุงเขาบ่น
เออ อยากบ่นก็ปล่อยให้บ่นไปดิ เหนื่อยก็หยุดเองอะแหละ
พอกันทั้งคู่อ่ะ
เออพี่เล้ง ลูกบ้านดาบสุพจน์นี่ เขาเป็นคนหูหนวกเหรอ
อ๋อเออไอ้หาใช่ป่ะ มันเพิ่งหูหนวก 2-3 ปีนี้เอง เป็นโรคอะไรไม่รู้ไม่รู้จักอ่ะ
แล้วมันจะเรียนยังไงอะ
กูว่าไม่เรียนหรอกมั้ง ไม่เห็นหน้ามันมานานแล้ว ดาบกับเมียไม่ค่อยมันออกไปไหนอ่ะกูว่าอายคน
แล้วพี่รู้จักปะ
ก็เห็นกันตอนไปส่งหวยให้แม่มันนะ หน้าตามนกวนตีนกวนตีนเนี่ย ทำไมวะ มึงไปมีเรื่องกับมันมาเหรอ
อ๋อ เปล่าอ่ะ
มีเรื่องวะเนี่ย
ไม่มีอะไร
โอเค กูไปแล้ว